และนี่คือเกมที่เรารัก หรือเกมมันรักเรากันแน่ อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ แต่เกมตัวนี้คือ Stellarracing นะครับ ไม่ใช่ Space นะแหมเห็นจักรวาลไม่ได้เลย ซึ่งตัวเกมนี้เนี่ยจะให้อารมณ์คล้ายๆกับเกม Zodiac หรือเกมที่เราเคยเล่นหรือราศีนั่นเอง ซึ่งตัวเกมนี้ครับ มันก็จะเป็นรูปแบบของการเล่นแบบการแข่งขัน ซึ่งจะเป็นยานเอามาแข่งขันกัน ตัวยานเนี่ยก็จะมีระดับต่างๆครับ เริ่มตั้งแต่ระดับทั่วไป Common หรือระดับสูงสุดก็คือ Legend หรือ Super Legend นั่นเอง และตัวสนามแข่งเองครับ ก็เรียกว่ามีความสวยงามครับ เป็นแบบ Metaverse แต่อันนี้คือเขากาวเอาไว้นะ ของจริงเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบ อาจจะเป็น สนามบินแล้วก็เป็นยานบินอวกาศแบบง่อยๆ ก็เป็นไปได้ครับ แต่เกมนี้ครับมันก็ไม่ได้เน้นที่ความสวยงาม แต่เน้นที่ความซิ่งนั่นเอง บอกเลยครับว่าเกมนี้ครับอาจจะมาเป็นแบบ Zodiac 2 ที่เราเคยเล่นกันแบบอาจจะมูลแบบไม่รู้ตัว อันนี้เนี่ยก็อยู่ที่ว่า เราต้องรับความเสี่ยงแล้วก็บริหารกันนะครับ ในส่วนของงบ ก็มาชี้ทางแบบเบาๆนะครับสำหรับใครที่สนใจในการซิ่งนะ แต่อย่าลืมนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ก่อนที่จะลงทุนเนี่ยศึกษาก่อนนะครับว่าเงินของเรากล้าซิ่งกันไหม แล้วก็เกมนี้ครับเขากำลังจะเปิดตัวในเดือนที่ น่าจะกุมภาเนี่ยแหละ จากที่ dev แจ้งมานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Whitelist เองเนี่ยเขาก็มีการแจกด้วยนะ 100 Whitelist สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถเขียนนะครับตัวหรือทักมาที่แอดเลยนะ เดี๋ยวทักมาเข้าที่กลุ่ม Telegram ของแอด แล้วก็ทักมาหาแอดเลยว่าส่งเลขกระเป๋ามาเลยว่าสนใจ whitelist นะครับ ก็ส่งเลขกระเป๋ามาเลยนะ เป็น เลขกระเป๋า BSC นะครับ เดี๋ยวหรือไม่ก็เดี๋ยวแอดแจ้งอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวถามทาง dev ก่อนว่าจะให้แจ้งกันยังไง เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าให้ติดตามที่ Telegram แล้วก็ที่ Discord นะครับ Twitter จะมีอัปเดตข่าวต่างๆครับ ในส่วนของ White Paper ครับ เรามาดูกันว่ากล่องเนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ราคาของกล่องเนี่ยมันจะอยู่ที่ 500 นะครับ เป็นเหรียญเกมนะ แล้วก็ในส่วนของการสุ่มเนี่ยมันจะมีอัตราสุ่มอยู่ที่ 66 เนี่ยน่าจะ common น่าจะเกลือเยอะมากเลยมหากาฬนี่อยู่ที่ 6,000% ครับ ก็คือสุ่มยังไงก็ติดครับ ทุยไม่ใช่ครับ น่าจะ 6%แหละ มันแปลแล้วมันเยอะเกินครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการแข่งขัน ก็จะเป็นรูปแบบของค่าพลังครับ มันจะมีเรื่องของ ค่าคะแนนประสบการณ์ วัสดุแล้วก็โทเค็นครับ ซึ่งเกมตัวนี้ครับ เราจะใช้โทเค็นที่เป็นเหรียญเกมนะ มันจะมีการวัดเรื่องของพลังความเร็ว boost เชื้อเพลิงต่างๆ เมื่อเข้าแข่งขันสมจริงเนี่ย เครื่องบินจะต้องใช้เชื้อเพลิงเนี่ยที่อยู่ 1.5 ครับ คือเชื้อเพลิงเนี่ยจะถูกใช้ไป แปลว่าเราเนี่ยจะต้องทำการเติมน้ำมันครับ เติมน้ำมันเติมเท่าไหร่ครับ นี่มาแล้ว เชื้อเพลิงก็จะใช้เป็นตัวเหรียญนะครับ 1.5 นี่มันจะมีเหรียญอยู่ แล้วก็จะมีการบอกนะครับว่าแต่ละ ความหายากเนี่ยมันจะมีการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงที่เท่าไหร่ครับแล้วก็ในส่วนของความทนทานก็เช่นกันนะมันจะมีค่าซ่อมแซมอยู่ครับ มีสมดุลเรียกว่าเป็นการปรับจากตัวเดิมที่เมื่อก่อนเนี่ยไม่มีเลยนะครับกดแข่งอย่างเดียวเลยแต่ตอนนี้เนี่ยก็คือมาครบเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน การซ่อมต่างๆครับแล้วก็มีเรื่องของการคำนวณอันดับครับก็อันดับแรกๆเนี่ยก็จะได้เยอะเลยนะครับก็คือได้24ได้16เราก็ต้องเอามาคำนวณครับว่าคือระดับสูงสุดเนี่ยมันสามารถแข่งขันได้ถึง262 600 262 คะแนนนะครับหรือ อันนี้น่าจะเป็นตัวอันนี้ค่าซ่อมอันนี้แข่งขันเพื่อซ่อมแซม คือค่าซ่อมอยู่ที่200กำไรเราจะอยู่ที่62เหรียญนะแต่ว่า200นี่จริงๆคือถ้าเกิดว่าเราเอาไป แข่งอันดับจริงๆเนี่ยมันน่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับ แล้วก็มันจะมีการหมุนเพื่อชนะอันนี้ก็จะเป็นการสุ่มนะครับลัคกี้ หรือวงล้อมหาสนุกนั่นเองครับแล้วก็ค่าธรรมเนียมในการถอนนะครับ ก็มีตั้งแต่1วันจนถึง5วันโอ้โหนี่แม่งเอาราศีมาเลยนี่หว่าปัทโท อ่ะความปลอดภัยเป็นยังไงครับก็นะตามนี้เลยครับมันก็ยังไม่มีออกมาส่วน tokenomics นะครับก็จะมีเร็วๆนี้ ส่วนตัวเหรียญก็จะเป็นชื่อเหรียญนี้เลยครับผม แผนการทำงาน ก็มีการอธิบายนะครับว่าจะมีการเล่นยังไงบ้างตืดๆไล่ลงมานะครับการตลาดลองเร็วๆนี้ แล้วก็เป็นลิงก์อย่างทางการครับประมาณนี้ครับสำหรับตัวเกมนี้ถามว่าน่าสนใจไหมก็น่าสนใจนะครับเอาจริงๆน่าสนใจมากๆเลยถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็เดี๋ยวลองมาส่องกันได้นะต้องบอกเลยว่าโอ้โหนี่มันลอกราศีไปเลยนี่หว่าเพราะว่ามันบอกว่าเกมเนี้ย คือเกมเดียวกับราศีอะ แม่งลอกกันมานั่นแหละหรืออาจจะเป็นเดฟเดียวกันด้วยซ้ำครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ